คุณ ฉันอยากจะเป็นกีตาร์อย่างเดียวเลยจริงๆไม่อยากเป็นเลยนะนักร้องก็ไม่อยากเป็นแล้ว
เป็นกีตาร์นี่ฉันดีดเช้าดีดเย็นเลยนะ เอะอะจับดีดจับดีดทั้งวัน ดีดทั้งวันไหวเหรอ
รู้ว่าสุดท้ายก็ต้องดีแต่ว่าเริ่มจากการเกาก่อน เกาก่อน
วันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ คิมมากที่ให้เกียรติ มาร่วมคอนเสิร์ตครั้งสำคัญนานๆทีนะจะได้จัดคอนเสิร์ตแบบนี้ขอบคุณที่มาร้องเพลงเพราะๆให้พวกเราฟัง ขอบคุณที่มาเป็นเกียรติของเราที่นี่ มาเพลงเดียวได้ไหม เพลงเดียวไม่ได้ ค่าตัวตั้ง 3,000 3,000 อย่างน้อยต้อง2เพลงอ่ะ
ต้องพูดอะไรอย่างนั้นบุหรี่ครึ่งตัวโอเค
<laughs> เอาละครับผมขอ มอบเวทีนี้ให้กับเจนนิเฟอร์คิมครับ
เขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ดิฉันบอกเขาเสมอ ว่าผู้คนเยอะขนาดประมาณ10,000 คน ถ้าอยากรู้ว่าความหลงไหล มันกว้างไกลและมีไซส์แค่ไหน เท่า Impact Arena เนี่ยแหละ ความหลงไหลที่มีต่อก้องสหรัถนะคะ ขอบคุณแทนคุณก้องสหรัถจริงๆเขาเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาดิฉันบอกว่าทำยังไงก็ได้คุณใส่น้อยชิ้นเข้าไว้ อย่าไปใส่เพิ่มให้ถอดออก ถอดออกแล้วถอดออก อย่างน้อยที่สุดอ่ะพวกเราจะได้รู้ว่า เรามองคนไม่ผิด สิ่งที่เราคาดคิดจากจมูกเขามันถูกแล้ว หลายๆคนเป็นงานคอนเสิร์ตที่ผู้คนสุภาพเรียบร้อย จนดิฉันถามตัวเองว่า มึงมายืนทำอะไรตรงนี้ แม้แต่เพลงดนตรีของเขาก็สุภาพเรียบร้อยกดดนตรีเวิ้งว้างเข้าสู่การหลับ คุณมันเลยเวลาที่หลายๆคนที่เป็นคนดูหลายคนดูบางกลุ่มก็จะเค้งแล้ว คุณอย่า ใช้คอร์ดนั้นคอร์ดเค้ง คุณ Kong saharat เป็นคนที่ เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่งในชีวิตของดิฉันไม่ใช่เพราะเขาเรียกให้มาร้องเพลงบนเวทีของเขาให้เป็นหนึ่งในคนสำคัญในคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา แต่เป็นเพราะว่าคุณ Kong saharat เป็นคนที่ไม่ได้เลือกคนจากกระแสหรือใดๆเดี๋ยวคุณจะได้เห็นเขาว่าหลังจากนี้ แขกรับเชิญของเขาแต่ละคน ไม่ได้อยู่ในกระแสแต่อยู่ในสิ่งที่เป็นคนที่เขารักจริงๆรักเสียงของคนนั้น อย่างดิฉัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดดิฉันพูดแทนก็ได้ว่าเขารักพวกคุณ และพวกเราก็ผู้หญิงหลายๆคนในนี้ขอไฟโอ้โหมืดมากนี่มันมาลังมันเนืองมากเลยนะ โอ้โหแต่แน่นมากบรรยากาศเหมือนกับการร้องเพลงในโรงพยาบาลเนาะ ทุกคนใส่แมส อาจารย์หมออาจารย์ใหญ่ขึ้นมานะจ๊ะ อาการดีขึ้นหรือยังคะ คนไข้อาการดีขึ้นหรือยังคะ แล้วเสียงกรี๊ดเบามากเพราะอะไร จะพูดอะไรอะไรกันแล้วแต่ใครในนี้ที่มายังอยู่ในนี้แล้วยังไม่มีผัวเป็นตัวตนยกมือขึ้น ถือว่าพวกคุณตาถึงที่รักคุณ Kong saharat ใครที่มีผัวสองลูกสี่แล้วยกมือขึ้น ยังหลงรักผู้ชายคนนี้อยู่ มันเป็นความฝันของผู้หญิงส่วนใหญ่เลยยิ่งอยู่ในยุคของดิฉันเอางี้ดีกว่าตั้งแต่30ขึ้นไป เราอยาก ให้ เราอยากให้ลูกเรา เรียกผู้ชายคนนี้ว่าพ่อ แล้วเราแก้ตัวไปว่าขอโทษนะคะลูกพอดีหน้าเหมือนแม่ เชื้อแม่แรง เราอยากให้เขาเอาสเต็มเซลล์ของผู้ชายคนนี้มาปั่นทำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่มีสรรพคุณเดียวกับว่านชักมดลูก กินเข้าไปละฟิตตึง อารมณ์ ไปไหนไม่ได้เลย หลายๆคนมีความรู้สึกเนาะว่าเรา รู้สึกในใจว่าเกิดชาติหน้าฉันใดเราอยากจะครอบครองผู้ชายคนนี้